That I've been looking for.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะมาพบกับช่อง PEARY PEARL นะคะ อีกแล้ว เมื่อกี้จะหลุดพูดคำว่าทุกๆวันศุกร์นะคะ ช่องเราไม่ได้ลงทุกวันศุกร์แล้วว่าทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่คลิปนี้อยากจะบอกว่าข้างนอกมืดแล้ว มันก็เลยจะเป็นแบบว่า mood and tone ที่มันอาจจะดูมืดไปหน่อยนิดนึง เราไม่แน่ใจว่าถ้าเราหันกล้องมาทางนี้มันจะดูสว่างขึ้นมานิดนึงไหมนะสว่างขึ้นมานิดนึงงั้นขอเปลี่ยนเป็นมุมนี้แล้วกัน เพราะว่าแสงอยู่ตรงนี้ คือไฟอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าแบบ ตอนที่ตัดมันจะสามารถเพิ่มแสงให้กว่านี้นิดนึงได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เราดูในจอเล็กๆของกล้องนะคะ มันค่อนข้างจะดูดำนิดนึง แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาโชว์งานผิวหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็เลยแบบ อัดละกัน เพราะว่าตั้งใจจะอัดคลิปนี้มานานแล้วจนผ่านมาเนี่ยระยะเวลา1เดือนแล้วก็ไม่ได้อัดสักทีนะคะ ก็ถ้าใครติดตาม Instagram นะคะ ส่วนตัวเราจะรู้ว่าเราไปมีการไปทำสวยมานิดนึง ทุกคนแบบถ้าไม่ได้ติดตามอาจจะแบบเอ๊ะทำอะไรนะ ก็คือนี่ค่ะ เขายังทิ้งร่องรอยอยู่ ก็คือฟิลเลอร์คางนะคะ ถ้าทุกคนจำหน้าเราได้เนาะ เราจะเป็นคนที่มีคางที่บุ๋มเข้าไป แล้วเรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยมั่นใจ อันนี้คือเห็นรูปเต็มพอดีแบบนึงนะทุกคน มีรูป อุ๊ย ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่อาจจะมีแบบว่ารูป ติดออกมา อ่ะ โอเค รูปนี้ ทุกคนจะเห็นรูปนี้ที่ว่ามันจะมีความที่คางบุ๋มเข้าไปนะคะ พอดีรูปมันอยู่ตรงโต๊ะพอดีทุกคนก็เลยหยิบมา มันจะเป็นคางบุ๋มเข้าไปเป็นคางแฝดนะคะ ซึ่งเราอะรู้สึกว่า มันก็เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่มากๆนะในการที่เรามีคางแฝดแต่แค่เรารู้สึกว่าเวลาที่จะหันข้างแบบเนี้ย มันไม่มีมิติอะทุกคนเข้าใจไหมเวลาหันข้างแบบเนี้ยเวลาถ่ายรูปหันข้างอะมันไม่ได้เลยแล้วเราก็พยายาม เอ๊ะจะทำยังไงดีจะ ทำยังไงให้มัน มีมิติเวลาหันข้างหรือทำให้หน้าดูยาวมากยิ่งขึ้น ลองแต่งหน้าก็แล้วก็ไม่ช่วยเพราะแต่งหน้าตอนที่เวลาเราหันข้างมันก็ไม่ได้เห็นอยู่ดีพยายามไป หรือนวดกัวซาไหมนวดกัวซาเพื่อกระชับหน้าขึ้นไปตรงนี้ก็ไม่ช่วยอยู่ดีจนเรามาดูแล้วทั้งหมดว่าเราควรแก้ปัญหาอะไรกับสิ่งนี้ที่เราต้องการดีเราเลยมาเจอ2อย่างก็คือ1การ ฉีดฟิลเลอร์กับ2การผ่าตัดคางซึ่ง เอาจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าถ้าเลือกที่จะฉีดฟิลเลอร์ตอนที่ไปทำคางมันจะถือว่านับเป็นเคสแก้เป็นศัลยกรรมในการแก้เพราะว่าเขาจะต้องขูดเอาฟิลเลอร์เนี่ยออกเพราะฟิลเลอร์ไม่มีการสลายหายไปใน 100% แต่เราลองคิดกับตัวเองดูแล้วว่า เราไม่รู้อะนะตอนนั้นเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราทำออกมาแล้วอะคางมันจะสวยไหมหรือ มันจะเข้ากับหน้าเราไหม เราไม่รู้ว่าต่อไปอนาคตเราจะอ้วนขึ้นไหมเราจะผอมกว่านี้ไหมหรือ เราจะ มีอะไรเกิดขึ้นไหมเราก็เลยรู้สึกว่าฉีดฟิลเลอร์มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกๆปีก็คือตอนนี้เราฉีดโอเคหมอเลือกที่มันเข้ากับหน้าเรานะตอนนี้พอสักปีนึงหรือปีนิดๆพอฟิลเลอร์มันเริ่มหายไปมันก็จะกลับเข้าสู่สภาพหน้าเดิมเนาะมันก็คือค่อยๆหายไป ค่อยๆเล็กลงตอนนั้นเราอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้เราอาจจะหมอก็อาจจะปรับจะฉีดใหม่ที่มันเข้ากับหน้าเราณตอนนั้น อันเนี้ยคือเหตุผลที่เราเลยเลือกที่จะฉีดฟิลเลอร์มากกว่าที่จะทำคางเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ด้วยว่าฉีดออกมาแล้วเราจะชอบหรือเปล่าเราไม่รู้ด้วยว่ามันจะตอบโจทย์ในการที่เราหันข้างอย่างนี้หรือเปล่าเราก็รู้สึกว่าคิดกับตัวเองนะจริงๆเลยนะในหัวว่า ถ้าฉีดแล้วมันไม่เข้าอย่างน้อยมันก็อยู่กับมึงแค่ปีเดียวปะปีกว่าๆแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราตัดสินใจที่จะ เอาซิลิโคนมาทำเป็นคางก็คือผ่าตัดทำคางอะ มัน ถ้ามันไม่สวยอะ เราต้องเสียเงินเอาออกนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราเลยเลือกที่จะฉีดฟิลเลอร์มากกว่าแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนคิดเลยนะแต่อันนี้คือความคิดเราเฉยๆว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะฉีดมากกว่าที่จะทำเราก็เลยรู้สึกว่าฉีดมันน่าจะตอบโจทย์เราได้มากยิ่งกว่าและรู้ทุกคนเราชอบมากชอบแบบชอบมากๆคือเราแบบว่าชอบเวลาตัวเองหันข้างสุดๆนะตอนนี้เหตุผลที่มันยังมีแผลอยู่จริงๆแล้วทุกคนแผลมันจะหายทุกๆ 7-14 วันแต่ว่าเราอะชอบขยับหน้าเยอะแล้วก็เราไม่ได้ทำตามที่หมอแนะนำ ทุกคำแนะนำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่วนตัวเราเป็นคนที่ช้ำง่ายเพราะว่าอย่างกีฬาที่เราชอบเล่นก็คือชกมวยเนาะถ้าใครหลายๆคนจะรู้ว่าเราชอบชกมวยเราชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราจะรู้แล้วว่าทุกครั้งที่เราเป็นจ้ำอะมันจะหายเดือนกว่าๆไอ้จ้ำเขียวเนี่ยถึงจะหายเพราะเราเป็นคนช้ำง่ายมากๆนะคะซึ่งอันนี้มาจากการที่เลือดมันคั่งจากการที่คุณหมอเนี่ยฉีดเข้าไปที่จุดนี้เนาะซึ่งมันไม่ได้มีอันตรายใดๆไม่ได้ปวดไม่ได้รู้สึก แบบใช้ชีวิตยากอะไรเราก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะต้องแต่งหน้าช่วยนิดนึงในช่วงที่แรกๆที่มันช้ำมากๆนะคะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มหายขึ้นแล้วตอนนี้กำลังจะ1เดือนเนาะเราฉีดวันที่น่าจะ 22-23 กุมภาซึ่งตอนนี้ที่เราอัดอยู่เป็นวันที่ 15 มีนา ก็เกือบๆจะ1เดือนแล้วก็รู้สึกว่ามันจางขึ้นแล้วก็คิดว่าถ้า ปล่อยไปอีกสัก7วันน่าก็น่าจะหายเลยนะคะก็น่าจะหายไปได้เลย วิธีการเลือก คลินิกของเราเราเลือกจากรีวิวเยอะมากๆว่า รีวิวอะไรแบบรีวิวอันไหนคลินิกอันไหนที่จริงใจคลินิกอันไหนที่ไม่แบบว่า hard sell อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เลือกที่ฟิลเลอร์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่3คือเลือกที่ตัวคุณหมอเราเลือกคลินิกก่อนแล้วค่อยมาเลือกฟิลเลอร์แล้วค่อยมาเลือกคุณหมอนะคะซึ่งถามว่าทั้ง3อย่างเนี้ยมันสำคัญไหมสำคัญมากทุกคนอย่างแรกเลยคือคลินิกถ้าไปแล้วคลินิก hard sell อะ น้องทำอันนี้สิคะทำอันนั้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 นสิคะอะไรเงี้ยเราเคยเจอคลินิกที่ hard sell มากๆเราเคยเจออันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าการเลือกคลินิกมันเป็นอะไรที่สำคัญอันดับหนึ่งของเราเราก็เลยพยายามศึกษาคลินิกนะคะแล้วก็อย่างที่2เลยคือตัวฟิลเลอร์ทำไมตัวฟิลเลอร์ถึงสำคัญตัวฟิลเลอร์นี่สำคัญมากเอาจริงๆเผลอๆสำคัญอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำเพราะว่าฟิลเลอร์แต่ละตัวมันมีเขาเรียกว่าการยืดหยุ่นของมันที่แตกต่างกันเนาะอย่างเช่นฟิลเลอร์บางตัวเหมาะกับการฉีดปากเหตุผลเพราะว่าเขาจะทำให้เราแบบมันไม่ได้แข็งมาก มันจะทำให้เราเหมือนทานข้าวง่ายพูดง่ายอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับบริเวณที่เป็นคางมันจะเอาอ่อนแบบนั้นมันไม่ได้มันก็ต้องเอาเป็นที่มันแข็งฟิลเลอร์ที่มีความแข็งอย่างอันเนี้ยคือมีความแข็งจับไปแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นก้อนมากแต่ว่าฟิลเลอร์มันมีความแข็งมันไม่ได้นิ่มเหมือนฟิลเลอร์ที่เอาไว้ฉีดปากอันเนี้ยก็คือ อันดับ2ก็คือตัวฟิลเลอร์ต้องเลือกให้มันดีๆต้องเลือกให้มันเหมาะกับบริเวณที่เราฉีดนะคะแล้วก็3เลยก็คือเทคนิคคุณหมอเนาะว่าคุณหมอเนี่ยมีฝีมือในการฉีดฟิลเลอร์ตรงไหนฟิลเลอร์ปากคนนี้ฉีดปากสวยคนนี้ฉีด ใต้ตาสวยคนนี้ฉีดหน้าผากสวยอะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษากันดูว่า คลินิกไหนตอบโจทย์เราในสิ่งที่บริเวณที่เราอยากจะฉีดนะคะก็โดยส่วนตัวนะคะอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นทุกคนถ้าเราพูดชื่อคลินิกทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคลินิกเนี้ยเขาไม่น่าจะจ้างใครอะไรใดๆทั้งนั้น คลินิกที่เราเลือกค่ะก็คือคลินิกธรรมดาคลินิกนะคะก็ยังเก็บกล่องไว้อยู่เลยเพราะว่าเขาให้ตัวกล่องฟิลเลอร์กลับบ้านมาด้วยนะคะก็เราฉีดเป็นตัว Neuramis นะคะกล่องสีทองคือจากใจเรา plan ไว้ว่าเราอยากฉีดกล่องดำแต่ว่าเขาบอกว่ากล่องดำอ่ะมันไม่แข็งเท่ากล่องทองคือกล่องดำอ่ะฉีดปากได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าฉีดคางเขาไม่แนะนำเขาแนะนำกล่องทองดีกว่าเราก็เลยตัดสินใจเลือกกล่องทองมานะคะ ส่วนคุณหมอที่เราเลือกนะคะก็จะเป็นคุณหมอมะเหมี่ยวนะคะคือคิวคุณหมอค่อนข้างเยอะมากเราไปฉีดที่สาขาปุณณวิถีนะคะคุณหมอเข้าแค่วันศุกร์กับเสาร์มั้งถ้าจำไม่ผิดซึ่งไปรอเอาจริงใช้เวลา ทุกคนอย่าวีนเพราะว่าคุณหมอคิวเยอะจริงๆคือเราไป บ่ายเรานัดบ่าย 3เราไปถึงบ่าย 3นิดๆนู่นนี่นั่นคลีนหน้าทายาชาเราได้ฉีดประมาณ5 โมงคือคุณหมอเขาค่อนข้างที่จะคิวเยอะนะคะทุกคนอันเนี้ยทุกคนต้องอย่าไปกดดันเขาเพราะว่าคุณหมอเขาค่อนข้างประณีตในแต่ละทุกๆเคสจริงๆเพราะว่าอย่างเราอะ เราตั้งใจว่าเราจะฉีดแค่1 ซีซีแล้วเราก็บอกหมอในสิ่งที่เราต้องการว่าเราต้องการอะไรต้องการแบบว่าให้บุ๋มมันหายไปต้องการให้หันข้างแล้วมันมีความชัดขึ้นของคางนู่นนี่นั่นตอนแรกคุณหมอก็แนะนำว่าให้ฉีดแค่1ก่อนแต่พอ1แล้วพอคุณหมอให้ส่องกระจกอะเรารู้สึกว่ามันไม่พออะขออีก1ก็เลยโอเคเพิ่มไปอีก1 ซีซีนะคะรวมๆก็เป็น2นั่นแหละเรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะฉีดกับคุณหมอมะเหมี่ยวเนาะ เราก็เลยเลือกคุณหมออะแล้วก็ ผลที่ได้ก็คือสวยมากทุกคนแบบ คือหลังฉีดเสร็จอะแล้วลงรูปอะทุกคนคือ DM แล้วก็พอมันเริ่มหายดีอะรอยช้ำทุกคนเริ่มเห็นมันชัดขึ้นอะทุกคนก็จะทักมาเฮ้ยทำไมสวยทำไมนู่นนี่นั่นนะคะก็เลยมาบอกแล้วนะว่าไปฉีดกับใครไปฉีดที่ไหนอะไรยังไงก็สิ่งที่เขาให้มาก็จะมี แบบซากนะคะของตัว ฟิลเลอร์ที่โดนแกะไปใช้แล้วนะคะแล้วก็ เขา จะไม่ให้เราติ๊ก บาร์โค้ดว่าใช้แล้วณตอนนั้นเลยนะคะก็เราไม่รู้นะว่าคลินิกอื่นเป็นยังไงเพราะว่าเนี้ยเป็นการฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกของเราเหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะสแกนให้เราเห็นสแกนตรงนี้นะคะเป็นบาร์โค้ดว่า อันเนี้ยยังไม่ถูกใช้นะแล้วเขาก็จะบอกว่ารบกวนลูกค้านะคะอย่าเพิ่งกดเปิดตอนนี้ให้เอากล่องเนี้ยกลับไปบ้านแล้วพอไปถึงบ้านค่อยสแกนแล้วก็กดใช้แล้วอีกทีนึงเหตุผลก็คือเขาอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมานู่นนี่นั่นกล่องอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็คือตัวฟิลเลอร์ค่ะทุกคนมันจะ1 ต่อ 1เนาะก็คือบาร์เนี้ยมันมีแค่1กล่อง1 ซีซี 1กล่องเท่านั้นเพราะถ้าสมมติว่าบางที่ที่เหมือน ในกลุ่มรีวิวที่เขารีวิวการฉีดหน้ากันก็คือคนอาจจะหมอ เอาฟิลเลอร์ปลอมมาให้อาจจะเป็นฟิลเลอร์นิดนึงแต่ว่าผสมน้ำเกลือเยอะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่ได้เห็นผลมากนะคะก็แนะนำว่าให้กลับมาสแกนที่บ้านเอาซึ่งอันนี้เราก็กลับมาสแกนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะสแกนให้ทุกคนดูนะว่าสแกนหลังจากที่เรากดใช้แล้วมันจะขึ้นแบบไหน มันก็หลังจากที่เราสแกนนะคะมันก็จะขึ้นว่านี่สินค้านี้ถูกเปิดใช้งานแล้วไม่รู้ทุกคนเห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็มันจะขึ้นด้วยว่า รายละเอียดของตัวกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นชื่อเลขหมายการค้าวันที่ผลิตวันที่หมดอายุ เครื่องมืออนุญาตแผ่นแล้วก็ รายละเอียดต่างๆว่า ดูแลหลังการฉีดเป็นยังไง หลังฉีด1สัปดาห์ควรทำยังไง หลังฉีด1เดือนควรทำยังไงนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึง เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การเลือกไปแล้วเนาะว่าอะไรยังไง ต่อมาเราจะมาพูดถึง เทคนิคการดูแลหลังการฉีดสำหรับมือใหม่ ซึ่งเราบอกเลยว่าเราเป็นมือใหม่ 100% เพราะนี่คือฟิลเลอร์อันแรกในชีวิตที่แรกในชีวิตเลยที่แบบว่าเลือกฉีดนะคะ ก็วิธีการดูแลเนาะ หลักๆเลยก็คือ พยายาม งดแอลกอฮอล์ ของหมักของดองอาหารที่มันไม่สุก 100% อะกึ่งสุกกึ่งดิบอะไรเงี้ยก็พยายามลดนะคะ แล้วก็ ประคบเย็นทานยานะคะ ทานยาตามที่หมอให้มาเนี่ยให้ครบ ซึ่งหลักๆเลยที่สำคัญก็คือยาฆ่าเชื้อ ก็คือต้องทานให้ครบให้หมดตามที่คุณหมอแนะนำมานะคะ แล้วก็เราได้ยาแก้ปวดแถมมาด้วย แต่ว่าเราทานแค่ช่วงที่เรารู้สึกมันปวด แรกๆมันจะปวด แต่ว่าไม่ได้แบบว่าทรมานแบบปวดมาก มันก็จะปวดคางเหมือนมีอะไรตรงคางนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะชินไปเองนะคะ ก็สักประมาณ2วันแรกแหละที่จะต้องทานยาแก้ปวดนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ปวดอีกเลย แล้วก็หลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นไปก่อนสัก7วันแรกเนาะ เพราะว่าฟิลเลอร์มันจะสลายง่ายกับตัวอะไรที่มันเป็นความร้อน งดซาวน่างดออกกำลังกายหนักอาจจะมีเดินออกกำลังกายได้บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามงดพวกกินชาบูหมูกระทะ เพราะว่ามันมีควันไอความร้อนเนาะขึ้นมาก็พยายามเลี่ยง แล้วก็ประคบเย็นในช่วงแรก แล้วก็เหมือนประคบอุ่นในช่วงหลัง แต่เราอะที่เราบอกว่าอันเนี้ยมันหายช้า เพราะว่าเราไม่ประคบอะไรเลยทั้งอุ่นทั้งร้อนทั้งเย็น คือฉันไม่ประคบอะไรเลย เพราะฉันกลัว คือเป็นคนกลัวมากๆ แล้วก็กลัวว่ามันจะเคลื่อน กลัวว่ามันจะเบี้ยว กลัวว่ามันจะไม่สวย ก็คือไม่ประคบเลย แล้วก็นอนหมอนสูงนะคะ เราไปซื้อหมอนที่มันไว้สำหรับ ไว้นอนบนรถอะที่มันเป็นแค่เนี้ยมานอนเลย เพราะว่าอยากล็อกไว้อย่างนี้ แล้วก็พยายามไม่นอนคว่ำ แล้วก็ช่วงวันแรก 24 ชั่วโมงแรกไม่นอนหงาย ไม่นอนหงายหน้าขึ้นไป เพราะว่ามันจะทำให้คางมันย้อยลงมา เพราะมันยังไม่แข็งตัว คืออันเนี้ยเราจะพูดยังไงดีอะทุกคน เราบอกได้แค่คร่าวๆแหละ เพราะว่า ฟิลเลอร์แต่ละจุดมันมีวิธีการรักษาเหมือนรักษาระยะหลังฉีดอะแตกต่างกัน อย่างของเราอะห้ามนอนหงายเพราะเดี๋ยวมันจะย้อยใช่ไหม แต่มันอาจจะใช้ไม่ได้สำหรับคนที่ฉีดใต้ตาหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ คือเราฉีดมาต้องนอนหมอนสูงเหมาะกับคาง แต่กับปากต้องทำยังไงบ้าง อันเนี้ยมันก็แล้วแต่เคส ปากแล้วถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะงดกินของร้อนพวกน้ำซุปกับหลอดนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือ จะพูดว่าคลิปเนี้ยมันเล่าได้แค่คร่าวๆในส่วนของที่มันเป็นฟิลเลอร์คาง แต่ถ้าเป็นฟิลเลอร์บริเวณอื่นมันก็ต้องปรับใช้ไปตามเทคนิคของแต่ละบริเวณ หน้าหรือบริเวณที่ฉีดอะทุกคนอันนี้ก็อาจจะเป็นการแบบว่า เล่าคร่าวๆให้ฟังละกัน ก็ หลักๆอยากจะมาแชร์แหละว่า ทำอันนี้มาแล้วรู้สึกมันดีมากๆ แล้วก็เหมือนรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเวลาแต่งหน้าเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็กล้าที่จะแบบว่าโชว์ข้างอย่างนี้ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะลองบ้างอะไรเงี้ยเราก็แนะนำว่าก็ลองแต่ว่าให้คิดดีๆว่ามันเหมาะแล้วใช่ไหมเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็น่าจะได้ประโยชน์สัก1/10ของในทั้งหมดคลิปแล้วกันแต่อย่างน้อยก็ได้มีประโยชน์สัก 1% นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็เราจะพยายามที่จะลงคลิปเยอะๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรรีวิวอะไรก็เหมือนเดิมสามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
That I've been looking for. Delicious, crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere but.